สวัสดีครับ ผมซีเล็กครับ วันนี้ผมจะมาอ่านพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสอง ครับ พระเยซูทรงรับการชโลมที่เบธานี พระธรรมยอห์นบทที่ สิบสอง ก่อนปัสกาหกวัน พระเยซูเสด็จมาถึงหมู่บ้านเบธานี ซึ่งเป็นที่อยู่ของลาซารัส ผู้ซึ่งพระองค์ทรงให้ฟื้นขึ้นจากความตาย ที่นั่นเขาจัดงานเลี้ยงพระองค์ มาธาก็ปรนนิบัติอยู่ และลาซารัสก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมประทานอาหารกับพระองค์ มารีเอาน้ำมันหอม นาราดา บริสุทธิ์หนักประมาณครึ่งกิโลกรัม ซึ่งมีราคาแพงมากมาชโลมพระบาทพระเยซู และเอาผมของเธอเช็ดพระบาทของพระองค์ เรือนก็หอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นน้ำมันนั้น แต่สาวกคนหนึ่งของพระองค์ ชื่อยูดาสอิสคาริโอส คือคนที่อายัดพระองค์ไว้ พูดว่าเหตุไฉนจึงไม่ขายน้ำมันนั้นเป็นเงินสักสามร้อยเดนาริอัน แล้วแจกให้แก่คนจน เขาพูดอย่างนั้นมิใช่เพราะเขาเอาใจใส่คนจน แต่เพราะเขาเป็นหัวขโมย เขา ได้ถือกล่องเก็บเงิน และได้ยักยอกเงินที่ใส่ไว้ในนั้นไป พระเยซูตรัสว่า ช่างเขาเถิด ให้เขาเก็บน้ำมันนี้ไว้จนถึงวันฝังศพของเรา เพราะว่ามีคนจนอยู่กับท่านเสมอ แต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอ การปองร้ายของลาซารัส ฝ่ายพวกยิวเป็นอันมากมารู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ที่นั่น จึงมาเฝ้าพระองค์ มิใช่เพราะเห็นแก่พระเยซูเท่านั้น แต่อยากเห็นลาซารัสผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตายด้วย ดังนั้น พวกมหาปุโรหิตจึงคิดจะฆ่าลาซารัสเสียด้วย เพราะลาซารัสเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกยิวหลายคนออกจากพวกเขาไปเชื่อพระเยซู เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็ม อย่างผู้พิชิต วันรุ่งขึ้นเมื่อคนเป็นอันมากมาในงานเทศกาลนั้น ได้ยินว่าพระเยซูเสด็จมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม เขาก็พากันถืออินทผลัมออกไปต้อนรับพระองค์ ร้องว่าโฮซานา ขอให้พระองค์ผู้เสด็จมาในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือพระมหากษัตริย์แห่งอิสราเอล ทรงพระเจริญ และพระเยซูทรงพบลูกลาตนหนึ่ง จึงขอลานั้นเหมือนดังที่คำเขียนไว้ว่า ธิดาแห่งซีโยนเอ๋ย อย่ากลัวเลย จงดูกษัตริย์ของเธอ ทรงลูกลาเสด็จมา ทีแรกพวกสาวกของพระองค์ไม่เข้าใจในเหตุการณ์นั้น แต่เมื่อพระเยซูทรงประสบเกียรติกิจแล้ว เขาจึงระลึกได้ว่ามีคำเช่นนี้เขียนไว้กล่าวถึงพระองค์ และคนทั้งหลายได้กระทำอย่างนั้นถวายพระองค์ คนทั้งปวงซึ่งอยู่กับพระองค์ เมื่อพระองค์ได้ทรงเรียกลาซารัสให้ออกมาจากอุโมงค์ฝังศพ และทรงให้เขาฟื้นขึ้นมาจากความตาย ก็เป็นพยานในสิ่งที่เขาได้ยินและได้เห็น เหตุที่ประชาชนพากันไปหาพระองค์ ก็เพราะเขาได้ยินว่าพระองค์ทรงกระทำหมายสำคัญนั้น พวกฟาริสีจึงพูดกันว่า ท่านเห็นไหมว่าท่านทำอะไรไม่ได้เลย ดูสิ โลกตามเขาไปหมดแล้ว พวกต่างชาติบางคนแสวงหาพระเยซู ในหมู่คนทั้งหลายที่ขึ้นไปนมัสการในงานเทศกาลนั้น มีพวกกรีกบ้าง พวกกรีกนั้นจึงไปหาฟิลิป ซึ่งมาจากหมู่บ้านเบธไซดา ในแคว้นกาลิลี แล้วพูดกับเขาว่า ท่านเจ้าค่ะ พวกข้าพเจ้าจะใคร่เห็นพระเยซู ฟิลิปจึงไปบอกอันดรู และแอนดรูกับฟิลิปจึงไปทูลพระเยซู และพระเยซูตรัสตอบเขาว่า ถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะประสบเกียรติกิจ เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงไปในดิน และเปื่อยเน่าไป ก็จะคงอยู่เป็นเมล็ดเดียว แต่ถ้าเปื่อยเน่าไป ก็จะงอกขึ้นเกิดผลมาก ผู้ใดรักชีวิตของตน ก็ต้องเสียชีวิต และผู้ที่ชังชีวิตของตนในโลกนี้ ก็จะธำรงชีวิตนั้นไว้นิรันดร์ ถ้าผู้ใดจะรับใช้เรา ผู้นั้นก็ต้องตามเรามา และเราอยู่ที่ไหน ผู้รับใช้ของเราจะอยู่ที่นั่นด้วย ถ้าผู้ใดรับใช้เรา พระบิดาก็จะทรงประทานเกียรติแก่ผู้นั้น บุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้น บัดนี้จิตใจของเราเป็นทุกข์ และเราจะพูดอย่างไร จะว่า ข้าแต่พระบิดา ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากกาลแห่งกาลนี้ อย่างนั้นหรือ หาไม่ได้ เพราะว่าความประสงค์นี้เอง เราจะมาถึงกาลแห่งกาลนี้ ข้าแต่พระบิดา ขอพระนามของพระองค์จงให้เกียรติ และก็มีพระสุรเสียงดังมาจากฟ้าว่า เราได้ให้รับเกียรติแล้ว และเราจะรับเกียรติอีก คนทั้งหลายที่ยืนอยู่ที่นั่นได้ยินเสียงนั้น และพูดว่าฟ้าร้อง คนอื่นๆ ก็พูดว่าทูตสวรรค์องค์หนึ่งได้กล่าวกับพระองค์ พระเยซูตรัสตอบว่า เสียงนั้นเกิดขึ้นเพื่อท่านทั้งหลาย ไม่ใช่เพื่อเรา บัดนี้ถึงเวลาที่จะพิพากษาโลกนี้แล้ว เดี๋ยวนี้จำโลกนี้จะต้องถูกกำจัดออกไป เมื่อเราถูกยกขึ้นจากแผ่นดินแล้ว เราก็จะชักนำคนเป็นอันมากมาหาเรา พระองค์ตรัสเช่นนั้น เพื่อสำแดงว่าพระองค์จะสิ้นพระชนม์อย่างไร คนทั้งหลายจึงทูลพระองค์ว่า ข้าพเจ้าทราบจากพระธรรมว่าพระคริสต์จะอยู่เป็นนิจ เหตุไฉนท่านจึงว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้น บุตรมนุษย์นั้นคือผู้ใดเล่า เมื่อยังมีความสว่างอยู่ก็จงเดินไปเถิด เกรงว่าความมืดจะตามมาทันท่าน ผู้ที่เดินอยู่ในความมืดย่อมไม่รู้ว่าตนไปทางไหน เมื่อท่านทั้งหลายมีความสว่างก็จงวางใจในความสว่างนั้น เพื่อจะได้เห็นลูกแห่งความสว่าง ความไม่เชื่อถือของพวกยิว เมื่อพระเยซูตรัสดังนั้นแล้วก็ทรงจากเขาไปและซ่อนพระองค์ให้พ้นจากเขา ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงกระทำหมายสำคัญหลากหลายประการทีเดียวให้เขาเห็น เขาทั้งหลายก็ยังไม่วางใจในพระองค์ ทั้งนี้เพื่อจะสำเร็จตามคำของอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะ ซึ่งว่าพระองค์เจ้าข้าผู้ใดจะเชื่อสิ่งที่เราได้ประกาศ และ ประกรณ์ของพระเจ้าจะทรงสำแดงแก่ผู้ใด ฉะนั้นพวกเขาจึงเชื่อไม่ได้ เพราะอิสยาห์ได้กล่าวอีกว่าพระองค์ ทรงปิดตาของเขาทั้งหลาย และทำใจของเขาให้มืดมัวไปเกรงว่าเขาจะเห็นด้วยตาของเขา และเข้าใจด้วยจิตใจของเขา และหันกลับมาให้เรารักษาเขาให้หาย อิสยาห์กล่าวดังนี้ เพราะว่าท่านได้เห็นพระสิริของพระองค์ และได้กล่าวถึงพระองค์ อย่างไรก็ดี แม้ในพวกเจ้าหน้าที่เองก็มีหลายคนศรัทธาในพระองค์ แต่เขาไม่ยอมรับพระองค์อย่างเปิดเผย เพราะกลัวพวกฟาริสี เขากลัวว่าจะถูกอปหิออกจากธรรมศาลา เพราะว่าเขารักการสรรเสริญของมนุษย์มากกว่าสรรเสริญพระเจ้า พระดำรัสของพระเยซูเป็นหลักพิพากษา และพระเยซูทรงประกาศว่าบรรดาผู้ที่วางใจในเรานั้น หาได้วางใจในเราเองไม่ แต่วางใจในพระองค์ ผู้ทรงใช้เรามา และผู้ที่เห็นเราก็ทรงเห็นพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา เราเข้ามาในโลกเป็นความสว่างเพื่อทุกคนที่วางใจในเรา จะมิได้อยู่ในความมืด ถ้าผู้ใดได้ยินถ้อยคำของเราและไม่กระทำตาม เราจะไม่พิพากษาผู้นั้น เพราะว่าเราไม่ได้มาเพื่อจะพิพากษาโลก แต่มาเพื่อช่วยโลกให้รอด ถ้าผู้ใดไม่ยอมรับเราและไม่รับคำของเรา ผู้นั้น จะมีสิ่งหนึ่งพิพากษาเขา คำที่เราได้กล่าวแล้วนั้นแหละจะพิพากษาเขาในวันสุดท้าย เพราะเราไม่ได้กล่าวตามใจเราเอง แต่ซึ่งเรากล่าวและพูดนั้น พระบิดาผู้ทรงใช้เรามาพระองค์นั้น ได้ทรงบัญชาให้แก่เรา เรารู้ว่าพระบัญชาของพระองค์นั้นเป็นชีวิตนิรันดร์ เหตุฉะนั้นสิ่งที่เราพูดนั้น เราก็พูดตามที่พระบิดาทรงบัญชาเรา ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านครับ